เจอมาร์คไรเดอร์พระคุงเข้าไป ในกาลเวลาและอวกาศ แห่งนี้ เจ้าเป็นที่หนึ่ง นีโอไดเนียมแมน ในอวกาศเจ้าก็สามารถยิงเลเซอร์ได้ <laughs> นีโอไดเนียมแมน เจ้าเป็นมนุษย์ที่มหัศจรรย์มาก เทพจัดเลยป๋า <laughs> มหาเทพ <laughs> ตายแน่โดน <laughs> ในจักรวาลแห่งนี้ นีโอไดเนียมแมนสามารถที่จะยิงเลเซอร์ ผ่านทะลุจักรวาล โดยที่ไม่มีออกซิเจนเหมือนในบนดาวโลกก็ได้ ดังนั้น พ่นไฟ <laughs> พ่นไฟอะ